วันนี้มาขากลับมาแวะ Golden Place นะครับใน
Golden Place วิภาวดี
วิภาวดีนะครับ แล้วก็เลยสั่งผัดกะเพรา หมูสับราดข้าวใส่ไข่ดาวนะฮะน่าทานมากนะครับ
นี่ของคุณแม่นี่คุณแม่ผลไม้
นี่ของคุณแม่ก็น่าทานเลยผลไม้นะฮะนี่น่าทานมากนะของคุณแม่นะครับ
สับปะรดสับปะรดค่ะ
สับปะรดนะครับนี่สับปะรดนะครับ
แล้วก็มีส้มแมนดาริน
ครับเนี่ยนะผมจะลองทานนะฮะคือ ผัดกะเพราหมูราดข้าวเนี่ยห้าสิบห้าบาทไข่ดาวสิบบาทเพิ่มข้าวห้าบาทก็เป็นเจ็ดสิบบาทนะฮะแล้วเราจะลองชิมนะฮะมีน้ำปลาพริกด้วยนะครับ
เดี๋ยวดูดูหน้าตาน่ากินนะ อร่อย
ว่า ผมงอกนะ
มีแอร์ก็สบาย เย็นสบายคนก็น้อย